สวัสดีครับ พบกับช่อง DLine นะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 เดือน 10 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ วันนี้ก็จะมีสภาพแดดออกทั้งวันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเขตจับกันเลย เดี๋ยวเราไปดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม สภาพอากาศแดดออกนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเขตจับระดับสูงกันต่อนะครับผม สภาพอากาศแดดออกโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ตัวที่น่าจับตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ตัวม้าไฟนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย